ทีมเขาชัยสนพัฒนาตั้งใจอาสาพัฒนาร่วมทางบริหารรับใช้
จับมือก้าวไปพร้อมกันมุ่งมั่นพัฒนา
คิดรวมสร้างวิสัยทัศน์กว้างไกล เจริญรักราม
ทีมเขาชัยสนพัฒนาซื่อสัตย์โปร่งใสจริงใจพัฒนานำโดยนายเจริญรักรามผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาชัยสนหมายเลขสามเบอร์สาม
ซื่อสัตย์ชัดเจนแน่นความโปร่งใส
ทีมเขาชัยสนพัฒนายึดหลักคุณธรรมนำการพัฒนาประสานสามัคคีท้องถิ่นท้องที่ทุกภาคีมีส่วนร่วม
ใจ ทำไม่มีบ่น อบต สั่งงานสั่งคน
พร้อมทีมบริหารที่มีคุณภาพมากด้วยประสบการณ์นายสุชิตชูเชิดนางเจดะขันธเสนเป็นรองนายก
ให้ผลงดงาม พลังรวมใจ โยงใยสมาน มือประสาน การ
และนายบุญภาทองเมฆเป็นเลขานุการนายก
เลิศล้ำสิ่งไหนรับคำรีบทำทันใด สิ่งไหนรับคำจะรีบทำทันใด
ทีมเขาชัยสนพัฒนาได้รวมพลคนจิตอาสารวมนักพัฒนานักบริหารระดับมืออาชีพ
ทีมเขาชัยสนพัฒนาอบตก้าวหน้า
ภายใต้การมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนตำบลเขาชัยสน
ชัยสนก้าว เพิ่มเสริมสารผลงานใหม่โปรดจงวางใจทีมเขาชัยสนพัฒนา
รวมใจไปเลือกตั้งรวมพลังร่วมกันเปลี่ยนเปลี่ยนเขาชัยสนให้ดีกว่าเดิมเลือกทีมเขาชัยสนพัฒนาเลือกเจริญรักรามเบอร์สามเบอร์สามให้เป็นผู้นำการพัฒนาให้เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาชัยสนคนต่อไป ทุกคะแนนเสียงจากปลายปากกาของท่านคือการเปลี่ยนผันครั้งสำคัญด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาเขาชัยสนให้ก้าวไกลก้าวไปข้างหน้าด้วยกันมอบความไว้วางใจให้เจริญรักรามเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามมาเป็นผู้นำการพัฒนาเขาชัยสน
ชัดเจนแน่นความโปร่งใส
อย่าลืมอาทิตย์ที่
มัน
ยี่สิบแปดพฤศจิกายน
ไม่มี
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แปดนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาเข้าคูหากาเบอร์สามกาเบอร์สามเลือกเบอร์สามเลือกเจริญรักรามเบอร์สามเบอร์สาม
อบต เขาชัยสน สั่งงานสั่งคน ทำไม่มีบท อบตเขาชัยสน
เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาชัยสนเลือกผู้สมัครสมาชิกอบตทั้ง
สั่งงานสั่งคนให้ผลงดงาม
สิบสี่ หมู่บ้านเลือกผู้สมัครทีมเขาชัยสนพัฒนา
มือประสานยึดหลักการคุณธรรม มองอนาคต
เลือกยกทีมกายกท
สดเลิศล้ำสิ่งไหนรับคำรีบทำทันใดสิ่งไหนรับคำจะรีบทำทันใด
ี ม
ทีมเขาชัยสนพัฒนาอบตก้าวหน้าเขาชัยสนก้าวไกล ก็เพิ่มเสริมสารผลงานใหม่โปรดจงวางใจทีมเขาชัยสนพัฒนาโปรดจงวางใจ